สวัสดียามบ่ายจากถนนสามสามสุวรรณศรครับทุกคน ออกมาจากสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีนะครับ อุณหภูมิร้อนมากครับวันนี้ ทะลุจุดเดือดครับ สี่สิบ องศาเซลเซียส ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ กว่าๆนิดนึง สามสามสุวรรณศรนะครับ จากกบินทร์บุรีมุ่งหน้าสระแก้วครับ ให้ดูบรรยากาศอุณหภูมิทะลุจุดเดือดนะครับ ข่าวแว่วว่านะครับ ยี่สิบหก ถึง เจ็ด พฤษภานะครับ ยี่สิบหก เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคมนะครับ ยาวนาน สิบ วันเลย ที่พายุฤดูร้อนนะครับ จะเข้ามาแทนที่อากาศร้อน จริงๆเข้ามาสลับนะครับ ไม่ได้เข้ามาแทนที่ครับ คือร้อนสุดขั้วแล้วก็ฝนตกด้วยนะครับ สลับกันไป ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศเลย ไล่ลงมาจากภาคเหนือนะครับ ภาคเหนืออีสานนะครับ เริ่มจาก ยี่สิบหก เป็นต้นไป ยี่สิบเจ็ด ก็ปูพรมทั่วประเทศเลย ที่นี่ภาคตะวันออกประเทศไทยนะครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรข้างหน้าจะเป็นชายแดนกัมพูชานะครับ ปอยเปตประเทศกัมพูชากับ อรัญญประเทศครับ จังหวัดสระแก้ว ภาคตะวันออกประเทศไทยครับ แผงทุเรียนเริ่มหนาตานะครับ บริเวณนี้ มีทั้งร้านเดิมที่มีอยู่แล้วก็ร้านที่ขึ้นมาใหม่นะครับ วันนี้แผงแตงโมปิด อากาศร้อนมากครับทุกคน นี่ครับ signature หน้าร้อน ไอศกรีมไผ่ทองนะครับ แว่วๆว่าเห็นมีขายแฟรนไชส์นะครับ ก็ดีใจนะครับ กิจการของคนไทยจะได้ ขยายกว้างไกลไปเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ จากอากาศร้อนถนนสามสามสุวรรณศรมุ่งหน้าสระแก้วครับ ภาคตะวันออกประเทศไทยครับ อุณหภูมิ สี่สิบ องศาทะลักจุดเดือดครับวันนี้ ขอบคุณครับ